สวัสดีนะครับ วันนี้เราจะมาสอนวิธีการติดตั้งแอป TikTok นะครับบน Windows 10 กันนะครับ โอเค ก่อนอื่นเลยเข้าไปที่ Google นะครับ Google Chrome นะครับ พิมพ์ตรงช่องค้นหาว่า TikTok นะครับ TikTok นะครับ กด Enter เพื่อค้นหาครับ จากนั้นนะครับให้เข้าที่ลิงก์แรกนะครับแอป TikTok นี่นะ ตรงนี้นะครับ กดไปเลยนะครับ กดเรียบร้อยนะครับ บนหัวนะครับจะมีเครื่องหมายแบบนี้ขึ้นมานะครับ ให้กดตรงนั้นเลยนะครับสำหรับ Google Chrome เวอร์ชันใหม่นะครับ มันจะเป็นเครื่องหมายให้ถามติดตั้งนะครับ ให้ติดตั้งครับ กดติดตั้งนะครับ เท่านี้ครับ คุณก็ติดตั้งแอป TikTok บนเครื่อง PC ของคุณเรียบร้อยนะครับ เครื่องโน้ตบุ๊กของคุณเรียบร้อยครับ สามารถเปิดใช้งานแบบนี้ได้เลยนะครับ ง่ายดายมาก